สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Pip Runner ครับ ประจำวัน วันนี้วันพุธนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงกับอีก สามสิบเก้า นาทีนะครับ เช่นเดิมครับเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงินนะครับ อี ยู อาร์ เทียบ ยู เอส ดี นะครับ ประจำวันนี้กันนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับหน้าเว็บนะครับ Thai Forex School นะสำหรับใครที่เข้ามานะครับ ดูบทวิเคราะห์นะครับ ค่าเงินต่างๆนะก็ตรงนี้เนี่ยก็มีนะครับ อันนี้ก็จะอัปเดตทุกวันนะครับ กดดูตรงนี้เลยก็ได้ครับง่ายๆนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ พร้อมกับรูปนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ หรือว่าใครที่จะดูวิดีโอนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยรูปยังไม่ขึ้นนะ สำหรับการวิเคราะห์กราฟนะครับก็มีการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ อี ยู อาร์ เทียบ ยู เอส ดี ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในของเมื่อวานนะฮะ ก็กดเข้าไปดูได้ครับ ก็จะขึ้นมาเป็นในรูปแบบของ YouTube อย่างนี้ครับ กด play นะฮะ สามารถตั้งค่านะครับ เป็นระดับ เอช ดี ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะสำหรับ หน้าเว็บของเรานะครับ จาก Pip Monster นะฮะทำมาให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู แนวโน้มกันก่อนนะครับ ของเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างนะเมื่อวานตลาดนะครับ หลายๆคนเพื่อน เอ่อเห็นคุยกันนะฮะ ก็คือทีแรกเซลล์ลงมาก่อนนะ เพราะว่ากะตามกันนะฮะ แล้วก็อยู่ก็ดีดขึ้นมานะดีดขึ้นพอคัดปุ๊บนะครับ ไม่รอแท่งเทียนนะฮะ คัดปุ๊บก็ บายนะ พอบายปุ๊บร่วงเลยนะร่วงยาวเลยนะตรงนี้ ร่วงค่อนข้างเยอะทีเดียว ร้อยกว่าจุดนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสี่ตำแหน่งนะครับ ก็ขึ้นไปในโซน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อนนะครับ แล้วก็ร่วงนะ มี swing high อยู่ที่เมื่อวานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ แปดสี่ศูนย์ ครับ แล้วก็มี swing low นะ swing low อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสองเก้าเจ็ดสองเจ็ด นะครับ ก่อนที่ราคาจะมีการปรับตัวนะครับ ขึ้นไปนะครับ ประมาณ น่าจะ เลยระยะครึ่งแท่งได้นะ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อ่ายังไม่ถึงนะครับ ก็มาทดสอบระยะ ครึ่งแท่งครึ่งของโซนก่อนหน้านะครับ ก็ลงมาต่อนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการไซด์เวย์นะครับ มาดูภาวะตลาดโดยรวมวันนี้นะฮะ ในในส่วนของเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่ายูโรนะครับอ่อนค่าลงมาเทียบกับดอลลาร์ครับแล้วก็ปอนด์ด้วยนะครับเนื่องมาจากดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับในเดือนเมษาอ่อนตัวลงครับเพิ่มความกังวลในการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับจากดัชนีนี้เนี่ยทำให้ภาคการผลิตของยูโรโซนเนี่ยลดลงถึง สี่สิบหกจุดห้า นะครับจากการคาดหวังที่ สี่สิบหกจุดแปด นะครับในขณะที่ดัชนีภาคบริการของตัวนี้เนี่ยก็คือ พี เอ็ม ไอ เนี่ยก็ ลดน้อยลงเพิ่มเพิ่มน้อยกว่าที่คาดการไว้นะครับจากที่ สี่สิบหกจุดหก นะครับจากที่คาดการไว้ สี่สิบหกจุดเจ็ด นะครับในฝั่งเยอรมนีก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ในฝั่งเยอรมนีเนี่ย ภาวะโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นนะครับจาก สี่สิบสี่จุดสี่ ครับเพิ่ม ก็มี สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับแล้วก็ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ตามลำดับนะครับแต่คนส่วนใหญ่ยังกังวลอยู่ครับว่าดัชนีนี้เนี่ยจะมีผลภาครวมนะครับทำให้ยูโรโซนเนี่ยลดต่ำลงไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ การสำรวจข้อมูลทางสัญญาณนะครับความกังวลนะครับในเรื่องการอ่อนแอความอ่อนแอทางเศรษฐกิจในช่วงเริ่มต้นของไตรมาสที่สองนี้นะครับส่งสัญญาณว่าจะมีการชะลอตัวในแนวโน้มนะครับเพิ่มขึ้นนะครับในเดือนต่อไปโดยเฉพาะตัวเลขที่อ่อนค่าลงของเยอรมนียิ่งทำให้ความน่ากังวลมากขึ้นอยู่ในส่วนของยูโรโซนนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวในส่วนของยูโรไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการข่าวฉบับเต็มนะครับตรงนี้ แปลมาให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำด้านล่างนะครับแล้วก็ข่าวเศรษฐกิจโดยรวมนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปอ่านกันได้นะครับ ทั้ง Facebook Page ของเรานะครับแล้วก็ รวมไปถึงเว็บไซต์ของเราด้วยครับ ลองมาดูแนวโน้มนะครับ จาก time frame หนึ่งชั่วโมงเอ่อ daily ก่อนนะฮะ daily เนี่ยเห็นว่าราคาหลุดกรอบที่ผม mark ไว้สามตำแหน่งนี้มาแล้วนะครับ วันนี้จะไปไหนนะครับ รอนะฮะ รอดูโอกาสตรงนี้นะครับรอดูสัญญาณ ขึ้นไปแล้วตกลงมาครับ ตรงนี้นะครับรอเซลล์นะครับ รอ sell นะครับ อาจจะขึ้นไประยะของ เอ่อ high ล่าสุดของเมื่อวานนะครับ ก็คือ บริเวณนี้นะครับ high ล่าสุดนะครับ อาจจะมีการทดสอบตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แนวโน้มโดยรวมให้ดัก sell ไว้ก่อนนะวันนี้ เหมือนกันครับตรงนี้ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ทะลุเมื่อวานนะฮะทะลุ Demon Top มาแล้วนะครับ เมื่อทะลุมาแล้วเนี่ยก็ให้รอนะครับ รอสัญญาณ ตรงนี้นะครับราคา มีการดิดขึ้นไปนะครับเพื่อทดสอบตำแหน่ง low นะครับ แล้วก็ลูดลงมานะครับ อันนี้เป็น เมื่อวานแจกซิกไปในกลุ่มของ เอ่อนักเรียนนะครับ นักเรียนแล้วก็ใน Facebook ผมแต่ไม่ได้แจกแจกในเพจนะ ก็อันนี้เนี่ยเป็น Head and Shoulder นะครับ ในรูปแบบของ Continuation Pattern นะครับ รูปแบบนี้เนี่ยก็เป็นรูปแบบ Head and Shoulder เพื่อไปต่อนะฮะไม่ใช่กลับตัวนะครับ ก็คืออย่างอย่างที่บอกไปนะครับ จะมีจะมีมือก่อนนะฮะตรงนี้มีมือ มีมือมีไหล่นะมีมือมีไหล่มีหัวมีไหล่นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยลักษณะนี้เนี่ยไม่ได้เกิดในช่วงของปลายเทรนนะ เกิดเป็นการคล้ายๆกับการ sideway นะครับ การพักตัวเพื่อไปต่อนะครับ pattern นี้ก็ถ้าตามถ้าตาม pattern นี้เนี่ยก็ราคานะฮะหลังจากที่ทะลุเส้น อยาก breakout มาได้แล้วนะครับ neckline ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไปทดสอบตำแหน่งที่เคยทะลุครับ นี้นะครับ หน้าราคาตอนนี้เนี่ยราคาก็ถูกดิดลงมาแล้วนะครับ แล้วราคาจะไปตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ swing high ตรงนี้นะครับ อาจจะใหญ่ไปนะ swing high ตรงนี้ก็ได้ครับ วัดจาก Fibo ตรงนี้นะครับ ราคาอาจมีการดิดขึ้นไปนะครับ ในในโซนนี้ครับ ยี่สิบสาม ตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะ ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือ ยอดของเมื่อวานลา swing high ล่าสุดนะ เราดัก sell สองโซนนี้ได้ครับ เรามาปิดในโซนนี้นะครับ ตรงแถบวัดนะครับ เพราะว่าผมจะดึงแถบจากตรงนี้นะครับ มาไว้นะครับ เป็น ที พี ของเขานะครับ อาจจะพิจารณาในโซนนี้ก่อนนะครับ ถ้าถึง Divergence ตรงนี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ปิดไปก่อนก็ได้ครับ ถ้าลงมาอีกไม่เท่าไหร่นะ สิบกว่าจุดนะครับ เพื่อความชัวร์นะ ว่าใครอาจจะรอปิดตรงนี้นะครับ ก็ต้องต้องเฝ้าพอร์ตกันเลยนะครับ ก็ก็เฝ้าพอร์ตกันดีๆ เพราะว่าวันนี้ดูจากข่าวนะ จากเพจนะ ที่ที่เอาลงกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ข่าวค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าข่าวที่ เขาบอกว่าข่าวที่น่าสนใจนะครับ ก็มีในส่วนของ ยูโรนะครับ ภาพรวม ค้าปลีกนะครับ แล้วก็ของอิตาลีตอนบ่ายสามโมงนะครับ ดอลลาร์นะครับ มีการสั่งซื้อสินค้าช่วงตอนทุ่มครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ให้จับตาดูข่าวนะครับ ว่า ในจะมาจะมาในรูปแบบไหนเนี่ย ลองมาดู time frame สิบห้า นาทีกันบ้างนะครับ ว่าราคาจะไปตรงไหนครับ อันนี้นะครับ ใช้ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ ที่ ผม ใช้ horizontal line บริเวณนี้นะครับ จาก time frame สิบห้า นาทีใช้ horizontal line ที่ผม mark ไว้นี้นะครับ เป็นแนวรับแนวต้านในการทำกำไรได้นะครับ เรามาดู trend line กันบ้างครับ เราเห็นสวิงนะครับ ตรงนี้ครับ Copy ลงมาไว้ข้างล่างนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Fibo นะครับ วัดเพื่อ ภาพอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเล่นกันวิ่งในช่วงเช้าวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ซูมนะ swing high ตรงนี้นะครับ swing high ในช่วงเช้า swing low ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยราคานะครับลงมาอยู่ในโซนของ ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ซึ่งเป็นโซน retracement นะครับ ในโซนของข้างล่างนะครับ ราคามีการดีดขึ้นไปข้างบนนี้ครับ ตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะดักเซลล์นะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับ ถ้าเกินตรงนี้นะครับถ้าเกิน ตำแหน่งที่สามนี้นะครับพิจารณาสัญญาณนะครับพิจารณาสัญญาณแล้วก็ เอ่อ ก็ให้ คัดเอ่อไม่ไม่ไม่ต้องเข้าเซลล์แล้วนะครับรอสัญญาณนะครับว่า มีราคาทะลุลงมากลับมาทดสอบนะครับตรงนี้นะตำแหน่งนี้บายเพิ่มนะครับ แต่มีโอกาสน้อยมากครับที่จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับราคาอาจจะมีการขึ้นมา เพียง ในโซนนี้ครับ ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับของ Fibo จาก Time Frame ห้านาทีนะครับ พิจารณา sell ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ หรือว่าใครจะเล่น buy เก็บสั้นๆนะครับตรงนี้ยี่สิบกว่าจุดนะครับถือว่าเยอะอยู่นะ ก็เก็บสั้นๆไปก่อน แล้วก็ sell ลงมานะครับ อาจจะปิดตรงที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibo ตรงนี้ก็ได้ครับ ประมาณห้าสิบกว่าจุดนะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะ ในในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วงเช้านี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ